ท่านแน่ ท่านแน่ ก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน <laughs> เหี้ย ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel SLP ไอ้เหี้ยฝนตกเลย ออกมาก็ฝนตกเลยสัตว์เอ้ย วันนี้จะไปโอ้โหฝนตกแม่งเอ้ย วันนี้จะไปถ่ายเอ่อ โฆษณาอยู่ที่ร้านเพื่อนนะร้านกาแฟ ร้าน Brownie Coffee House นะ แม่งจะออกมาสามวันแล้วก็คือผมไม่ไม่มีเวลาว่างเลยทำแต่งานอยู่บ้าน ขนาดคลิปยังไม่ได้ถ่ายเลยรีวิวหมวกกันน็อกอะ หมวกกันน็อกมาแล้วนะแต่ยังไม่ได้ถ่ายเลย เนี่ยแล้ววันนี้ก็ฝนตกอีกออกมาร้านอีก ดูจะได้ถ่ายไหม ผมก็รับงานเนาะ รับงานเอ่อตัดต่อวิดีโอทำโฆษณาทำอะไรติดต่อเข้ามาได้นะครับเฟซนี้ อันนี้จะไปร้านเพื่อนนะร้านกาแฟร้านเพื่อน จบม หกเปิดร้านกาแฟยี่โคตรเท่สัตว์ แล้วผมว่าจะสั่งคาร์บอนมาติดขอบใหม่ ก็คือ มันเริ่มอันนี้แล้วมันตามอายุการใช้งาน ที่จริงเมื่อวานผมถ่ายไปแล้วคิดดู ผมไปเติมลมยางมา แต่แม่งไฟล์ เสียงมันเสีย มันเป็นอีกแล้ว ถ้า อี พี นี้เป็นอีกก็โคตรแย่เลยโคตรเฟลอ่ะ ผมใช้เทคนิคอันนี้นะอันนี้อันนี้เป็นกล้อง ติดหมวกนะและผมไม่ได้ต่อไมค์นะ ผมต่อไมค์จากโทรศัพท์เข้าหมวกกันน็อกเอา เหมือนพี่ซ่าเคยทำมั้ง เจ็ดเคกระบะกระบะซิ่ง เนี่ยวันไหนมีงานฝนก็จะตกตลอดไม่งั้นก็มีอะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวหมวกกันน็อกอยู่มันไม่มีเวลาเลยทำแต่งานนะ เนี่ยสังเกตผมจะเอานิ้วขึ้นมาผมโดนอะไรต่อยไม่รู้ ดูดิ ฮันแน่ ฮันแน่ เฮ้ยอย่าบาปนะกู อยู่นี่แดดออก <laughs> อยู่บ้านฝนตกเฉย ไม่รู้จะได้ถ่ายงานไหมมาแล้วครั้งหนึ่งไม่มีเวลาว่าง อ้าวจะเลี้ยว เฉย ใครใครอยู่อำเภอบ้านกวดก็ ลองไปเข้าร้านในปอนได้ รสชาติรสชาติโอเคเลย ผมไปตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดอ่ะไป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 ชิมฟรี <laughs> ตอนนั้นมันมีโปรโมชั่นชิมฟรีไงผมไปเกาะทุกวันเลย ไปช่วยทำร้านด้วยทาสีสระน้ำอะไรเงี้ย รสชาติก็โอเคนะ ถ้าถ้าให้ให้เลือกที่คาเฟ่อเมซอนกับ คาเฟ่มันนะผมเลือกอเมซอน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ผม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 คิดว่า มันชงอร่อยโอเคเลยนะชาเขียวอะไรอย่างงี้กับกาแฟทุกอย่างเลย รสชาติก็ สู้คาเฟ่สีเขียวได้อะ ราคาถูกด้วยไปเช็ดเค อาร์ สิบห้า เอช ดี โฟร์ อ่ะ อันนี้นัดทำงานกับเพื่อนอีกคนนะที่ ทำงานตัดต่อ มันเคยเป็นทีมงานเออ ดอยแม่สลองนะ ท่อท่อตดดีชิบหายไอ้เหี้ยน่าจะโดนโดนด่า โอ้โหโอ้โห ไอ้ไม่รู้ว่ามันมาหรือเปล่าโอ้มันมายังนะ เมื่อกี้ผมเพิ่งแงะรถนะประกอบใหม่ ว่าจะติดคาร์บอนข้างๆให้หมดเลย มันมาอย่างวะ นี่นะร้านกาแฟก็ หายโควิดแล้วก็มานั่งชิวๆได้นะ